สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราอยู่กันที่สมุทรสาครนะครับ วันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันนะครับ มาดูที่ว่าวันนี้ใครจะหาเจอนะครับ วันนี้เรามีแบงค์ห้าร้อยมาแล้วก็นี่กระบอก เราจะมาซ่อนไว้หน้าโรงเรียน โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาเงินใส่กระปุกก่อนนะ นี่นะ เอ้ยนะ หาที่ซ่อนก่อน อ่าตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันนะ นี่นะ นี่นะ หากันให้เจอนะ นะพี่ซ่อนไว้ตรงนี้นะ น้องๆที่หาเจอก็ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ว่าใครเป็นคนเจอนะ โรงเรียนสมุทรสาครวิทยาลัยนะหน้าโรงเรียนเลยนะ ดูรอบๆนะ นี่นะ ตรงข้ามโรงเรียนเอกชัยนะเฮ้ยเราจะไปซ่อนกันที่โรงเรียนเอกชัยอีกสัก ใบหนึ่งดีไหม ท่านน้องๆที่เห็นคลิปนี้นะ อยากให้พี่ไปซ่อนฝั่งนู้นด้วยนะแต่ว่าช่วงนี้ปิดเทอมนะก็ ไม่รู้นะหากันเอาเองนะน่าจะมีน้องๆที่ลงมามาซ่อมหน่วยกิตหรือมาลงทะเบียนเรียนอะไรเงี้ยมาสมัครเรียนใหม่อ่ะน่าจะเห็นนะ แล้วก็เมื่อกี้มีน้องสองคนเดินผ่านพี่ด้วยไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่านะว่าพี่ทำอะไร ใครเห็นใครเก็บได้นะคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะ จะได้รู้กันว่าเก็บได้น้องๆเก็บได้นะไม่ใช่ เอ่อ พี่ๆที่เขาเก็บขวดขายเก็บไปได้นะ ใครเห็นก็รีบเลยนะไวเลยนะ นี่นะสถานที่นะ คลิปนี้เป็นคลิปโปรโมทจังหวัดสมุทรสาครนะแล้วก็โรงเรียนน้องๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะซ่อนไว้อีกสักสองสามที่นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่จะซ่อนที่ไหน ขับไปเรื่อยๆนี่แหละ เจอตรงไหนที่แบบ น่าสนใจพี่ก็จะซ่อนนะ เนี่ยพี่กำลังเดินทางเข้า ตลาดดิตลาดมหาชัยนะ ตลาดที่เป็นตลาดสดอะนะ เดี๋ยวมาดูกัน แต่ว่าตลาดพี่ว่าคนมันจะเยอะมันน่าจะหาได้ง่ายอะ พี่ว่าจะซ่อนแถวแถว อู่รถเมล์ป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีคน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่จะมีเฉพาะแม่ค้าอะไรเงี้ยแล้วก็น้องๆที่ขึ้นรถเมล์นะน่าจะจำเป็นต้องใช้เงินตรงนี้นะ นะพี่ขับไปเรื่อยๆนะดูเส้นทางเอาเองนะว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ วันนี้ว่าจะสัก สองสาม จุดพอนะ เป็นคลิปโปรโมทจังหวัดสมุทรสาครนะใครเก็บได้ก็เอาไปเลยนะไม่ต้องมาคืนพี่นะ นี่เรากำลังจะเข้า เข้าตัวเมือง ตรงไหนดีนะ นี่เราผ่านสถานีเขาเรียกอะไรอะ ทางหลวงเหรอ อ่าฮะตำรวจทางหลวงอะ นี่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 ตรงนี้ก็น่าสนใจนี่ อะไรเนี่ยโรงแรมเซ็นทรัลเพจเนี่ย แถวโรงพยาบาลวิภารามเนี่ย แถวนี้ดีไหม แถวนี้ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจอดรถก่อน นี่นะตอนนี้พี่อยู่แถวตลาด ตลาด ตลาดอะไรอะทะเลไทยเหรอ นี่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  ตลาดมั่นคงนี่ เปิดวันจันทร์เสาร์นะ เอาตรงไหนดีอะ นี่ก็อยู่ห่างจากโรงเรียนเมื่อกี้ไม่ไม่ไกลนะ ห้าร้อยเนาะ ห้าร้อยพอไหมอ่ะ พอแล้วกัน นะ เดี๋ยวต้องใส่ขวดไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันเปียกนะแล้วเดี๋ยวอาจจะปลิวได้นะ เดี๋ยวพี่ใส่ขวดแป๊บนึงนะ อ่าใส่ไปแล้วนะแบงค์จริงนะไม่ใช่แบงค์ปลอมนะของจริงๆเลยนะ อยู่ในนี้นะขวดลักษณะนี้นะ อยู่ตรงตลาดมั่นคงนะ ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหมไม่ได้ วางไม่ได้ จะง่ายไปไหมอ่ะ ตรงนี้ดีไหม ไม่ได้ ในนี้น่าจะได้นะ นี่นะ อยู่ในนี้นะ มันกิ้งอ่ะ เปลี่ยนช่องแล้วกัน แอบแอบหน่อยแล้วกันเนาะ ได้หากันยากๆหน่อยนะ อ่า อยู่ในนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย โอเคนะอย่างนี้นะ เห็นไหม ตามนี้เลยนะ ตามนี้นะ เนี่ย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 เห็นตลาดไหม อ่า โอเคนะ อยู่ในนี้นะหากันเอาเองนะตรงไหนอ่ะ ไปแล้วไปแล้วพอแล้ว พันหนึ่งแล้ววันนี้แค่นี้ก่อน ตลาดนะติดกับโชว์รูมเนี่ย อ่าเพื่อนๆก็พาพ่อพาแม่มาหาได้นะ มาได้ค่ะอย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันนะอ่ะ แต่มาเที่ยวด้วยได้ค่าน้ำมันด้วยประหยัด นะ หากันให้เจอนะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับน้องๆใครอยากให้ไปคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าอยากให้ไป ซ่อนที่ไหนนะคอมเมนต์มาบอกเลยนะ ถ้ามันเป็นทางผ่านพี่นะเดี๋ยวพี่ก็จะตามไปซ่อนให้แล้วก็หากันให้เจอล่ะ สำหรับคลิปนี้โอเคครับสวัสดีครับ